สวัสดีค่ะ SP Family พรพร คลิปวิดีโอนี้ก็ เอาวิธีทำไข่เจียวเห็ดเข็มทองใส่พริกจินดาซอยมาฝาก เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ไข่เจียวอร่อยอร่อย ก็มีไข่ไก่สามฟองค่ะ พริกจินดา วันนี้มีแต่สีเขียว เนี่ยค่ะ ก็ซอย จะซอยจะหั่นก็ได้ค่ะ แล้วก็เห็ดเข็มทอง ก็ตัดเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ ได้หนึ่งถ้วย แล้วก็มาตีไข่ใส่ชาม ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตีค่ะ ตีไข่ให้ขึ้นฟูเลย พอตีไข่ขึ้นฟูได้ที่แล้วก็เห็ดเข็มทองกับพริกขี้หนู ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนผสม แค่คนๆค่ะ คนผสมให้เข้ากัน ก็พักไว้ มาเตรียมกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ นี่ก็ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนึง ทำไข่เจียวนะคะ รอน้ำมันร้อน น้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็ไข่ที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ส้อมเขี่ยๆหน่อยนึงค่ะ อันนี้ก็ใจเย็นๆ อันนี้ พรพร ตัดคลิปให้เร็วขึ้นค่ะ นี่สุกด้านหนึ่งก็พลิกกลับด้านนะคะ สวยงามเลยค่ะ ก็รออีกอีกด้านหนึ่งสุกเหลืองเหมือนกันค่ะ พอเขาสุกเหลืองได้ที่แล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับ ไข่เจียวเห็ดเข็มทองพริกขี้หนูซอย ก็เอามาฝากกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของ SP Family พรพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ